ฟักทองนะคะ วันนี้เรามีเมนูอร่อยเกี่ยวกับฟักทองมาฝากค่ะ ฟักทองทำอย่างไรทำออกมาแล้วให้กินเหมือนกับกินข้าวโพดป๊อปคอร์นนะคะมาดูวิธีการทำกันเลยจ้าเตรียมฟักทองมานะคะ ฟักทองนี่เราเตรียมมาสองชิ้นเราซื้อจากตลาดนะคะ ชิ้นละสิบบาท ถ้าเกิดว่าชั่งเราเอามาชั่งแล้วได้ทั้งหมดแปดร้อยกรัมนะคะ หลังจากได้ฟักทองมาเสร็จแล้วขูดเอาเม็ดออกค่ะ เอาเม็ดฟักทองออกนะคะ เปลือกฟักทองนะคะ หลังจากเราเม็ดออกเสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกฟักทองเลย ตอนนี้ฟักทองเราก็ปอกเปลือกหมดแล้วนะคะ ปอกเปลือกนะคะไส้ไหนตรงนี้ก็คว้านออกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ ฟักทอง หั่นเป็นชิ้นๆยาวๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องบางมากค่ะ ประมาณครึ่งอ่าประมาณหนึ่งเกือบครึ่งครึ่งเซนนะคะ หนากว่าฟักทองทอดนิดนึงนะคะ ฟักทองทอดจะบางกว่านี้ แต่ของเรานี่จะหนากว่าฟักทองทอดนิดนึง หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นจนหมดเลยค่ะ ตอนนี้ฟักทองเราก็หั่นเสร็จแล้วค่ะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดเสร็จแล้ว ฟักทอง ใส่ฟักทองลงไปเลย เราจะลวกนะคะ ลวกฟักทองประมาณสักสองนาทีนะคะ เราจะไม่ลวกนานค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เราจับเวลาไปสองนาที พอครบสองนาทีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ เราจะไม่ต้มจนสุกนะคะ หลังจากเราตักขึ้นมาแล้วนะคะ เราใส่กระชอนแบบนี้ไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำดีๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ฟักทองคลายความร้อนสักแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ พอฟักทองสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เอามาใส่กระมังค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมแป้งข้าวโพดมานะคะ โรยแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ อันนี้จำนวนแป้งข้าวโพดขึ้นอยู่กับจำนวนฟักทองด้วยนะคะ มากน้อยแค่ไหน ค่อยๆค่อยๆโรยไปนะคะ ค่อยๆโรยค่อยๆคลุกค่ะ เราจะคลุกฟักทองกับแป้งข้าวโพดนะคะ หลังจากเราคลุกฟักทองกับแป้งข้าวโพดเข้ากันดีเสร็จแล้ว ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน น้ำมันนี่ใส่เยอะนิดนึงนะคะน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเอาฟักทองลงไปทอดค่ะ เวลาทอดนะคะ ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ ทอดใหม่ๆอย่ารีบคนนะคะ รอให้ฟักทองเซ็ตตัวแป๊บนึงก่อนค่ะ หลังจากที่เราใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ พอแป้งแป้งเซ็ตตัวดีแล้วเราก็ค่อยๆคนฟักทองกลับด้านบ้างค่ะ ถ้าทอดลงไปใหม่ๆอย่ารีบคนนะคะ จะทำให้แป้งข้าวโพดมันหลุด หลังจากเราทอดจนฟักทองสุกเหลืองแล้วนะคะ ตักออกเลยค่ะ ตักออกผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็เอามาทอดต่อค่ะ ส่วนผสมต่อไปน้ำตาลทรายเตรียมน้ำตาลทรายมาห้าสิบกรัมนะคะ ถ้าเกิดใช้ช้อนตวงแบบนี้ก็ห้าช้อนค่ะ น้ำตาลทราย ต่อไปนะคะ เตรียมผงปรุงนะคะ ผงปรุงนี้เราใช้ยี่ห้อโดนัทนะคะ เขียนว่าผงปรุงรสข้าวโพดนะคะ เขียนว่าผงปรุงรสข้าวโพดแบบนี้ค่ะ เตรียมเครื่องปรุงแบบนี้มานะคะ สำหรับผงเครื่องปรุง เราจะใส่ลงไปทั้งหมดสี่ช้อนนะคะ เตรียมมาสี่ช้อนค่ะ ใส่ลงไปสี่ช้อนแบบนี้นะคะ ถ้าชั่งก็สี่สิบกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำมาค่ะ น้ำนี่เตรียมมาหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถ้าไม่มีตาชั่งก็ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวง ตวงทั้งหมดสิบสองช้อนนะคะสำหรับน้ำ กระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยผงนะคะ ผงป๊อปคอร์น เราก็จะคนส่วนผสมนี้ให้ละลายค่ะ เราไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เพราะว่าผงป๊อปคอร์นนะคะ มันจะมีความหวานความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว พอน้ำเดือดเคี่ยวแบบนี้นะคะ เคี่ยวต่อไปอีกนิดนึงค่ะ เคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำมันจะงวดแห้งๆเหนียวๆนะคะ ตอนนี้น้ำน้ำยังไม่เหนียวนะคะ ปล่อยเคี่ยวต่อไปอีกแป๊บนึง ไฟนี่ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเราเริ่มเคี่ยวจนเหนียวแบบนี้แล้ว เบาไฟค่ะ เบาไฟนิดนึงค่ะ เบาไฟให้เหลือไฟอ่อนๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วใส่ใส่ฟักทองที่เราทอดลงไปทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าฟักทอง คลุกเคล้าฟักทองแบบนี้เลยค่ะ พอเข้ากันดีเสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ปิดไฟค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำฟักทองมาจัดใส่จานค่ะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ โรยงาลงโรยงาลงไปนิดนึงก็ได้ งาขาวนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ งาที่เป็นงาขาวคั่วนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย เพิ่มความอร่อยให้กับฟักทอง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไปทำทานกันเลยนะคะ
ฟักทองสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดค่ะ ยิ่งเด็กๆนะคะ ชอบมาก ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ เพราะว่ามันไม่แข็งมากเกินไปนะคะ มันกรอบนอกนุ่มในอร่อยนะคะ หนุบหนับหนุบหนับเหมือนกินกับป๊อปคอร์นเลยนะคะ อร่อยมากๆทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อด้วยค่ะ